เราจะมาทดสอบความปลอดภัยที่มีมากถึง 25 ระบบใน MG HS PHEV ของเรา ประกอบไปด้วยระบบควบคุมการขับขี่และการทรงตัวถึง 14 ระบบ ระบบป้องกันอุบัติเหตุทางด้านหน้า 7 ระบบ และระบบป้องกันอุบัติเหตุด้านท้ายรถ 4 ระบบ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทดสอบสัก 6 ระบบแล้วกันใน MG ที่มีทุกรุ่นของเรา ระบบแรกเลย EBA ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนี้จะตรวจสอบการใช้เบรกแบบฉุกเฉิน เมื่อผู้ขับขี่เหยียบเบรกแบบฉุกเฉิน ระบบจะทำการเสริมแรงดันเบรกให้ จะทำให้ได้ระยะเบรกที่สั้นลง และนอกจากนั้นแล้ว เมื่อเบรกแล้วแน่นอนครับ ก็ต้องมีการหักหลบ เรามีระบบ ABS เพื่อป้องกันล้อล็อก จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถเบรกได้หักหลบได้ มีระบบ ESS ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อเบรกฉุกเฉิน โดยระบบจะส่งสัญญาณไฟกระพริบนะครับผมเมื่อเราเบรกฉุกเฉินเพื่อให้รถคันหลังมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัย ลดโอกาสถูกชนจากทางด้านท้าย และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีระบบ CBC หรือ Curve Brake Control ของเรานั่นเอง โดยระบบนี้จะตรวจสอบองศาของพวงมาลัย และการใช้เบรกของผู้ขับขี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเบรกขณะเลี้ยวโค้ง ระบบจะทำการกระจายแรงดันเบรก เพื่อให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น ลดโอกาสในการปัดการสะบัดขณะที่เราเบรกในโค้ง มีระบบควบคุมการทรงตัว ถ้ารถเกิดการเสียการทรงตัวเกิดขึ้น ระบบจะทำการตัดกำลังของเครื่องยนต์ และเข้ามาเบรกเป็นบางครั้ง เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้วจะมีระบบ TCS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี โดยระบบนี้จะจำกัดการหมุนฟรีของล้อที่อาจเป็นสาเหตุให้เสียการทรงตัวได้ เมื่อผู้ขับขี่เร่งในพื้นเปียกลื่น หรือเร่งเครื่องขณะอยู่ในโค้ง และนี่ก็คือระบบที่เสริมสมรรถนะและความปลอดภัยใน MG HS PHEV